กตนะ
เจ้าหน้าที่เซ็นอนุมัติ
หลวงพ่อทอง
ขณะที่ก่อนหน้ากกตออกข่าวไม่ใช่เหรอว่าอยู่ในชั้นที่หนึ่งเท่านั้นเอง
วัดอโศการาม
ซึ่งมันมีสี่ชั้น
สมุทรปราการ
อ่ะตกลงมันยังไง
ค่ะ
ขณะที่ตามกันเรื่องอาคารรัฐสภา
อายุวัฒนะ แปดสิบเอ็ดป
เวลาจำกัดเอาประเด็นสำคัญก่อนเลยท่านผู้ชม
ี
เอาเป็นว่าอย่างที่ไฮไลท์นะเมื่อวาน กับผู้การพัฒนาการเมือง
สองห้า ห้าหกวะ
หมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดา ตั้งคำถามเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่จอดรถอะไรต่างๆเนี่ย
สองห้าห้าหก
หรืออะไรที่จะมาของงบประมาณสิบห้าโครงการบอกว่า สิ่งที่ประชุมจะเดินได้ก็คือต้องมีแบบอาคารเดิม
เนี่ยหลวงพ่อทอง
แบบอาคารเดิมมันอยู่ตรงไหนจะได้รู้ไง ว่าตกลง ไอ้ที่มาของงบเนี่ย ใครรับผิดชอบ
ค่ะ
หลวงปู่แหวน
ขณะที่ที่จะขอสร้างใหม่ ขอไปถึงขนาดเท่าไหร่เนาะ
สองห้าหนึ่งเจ็ด
เพิ่มมาอีก สี่พันหกร้อย คันนะคะ
คำถามก็คือว่าตามจำนวนที่ต้องมีคือ สามพันห้าร้อย ขอไปทำไมอีกสี่พันหกร้อย
หลวงปู่แหวนสุจินโนนี่
รวมกับของเก่าอีก หนึ่งพันเก้าร้อย เป็น หกพัน กว่าคัน
ค่ะ
ก็ส่งเสียงของมันเนาะ
นี่หลวงปู่แหวนสุจินโน
คือเริ่มไปพักหนึ่งอะ
อืม
ความเงียบส่งเสียงออกมา
รุ่นพิเศษ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเชิญคุณปฏิพัฒน์ไปรอบดีกว่าไหม
คุณหมออ๋อง
อาทีมงานติดต่อเลยเพราะหัวใจสำคัญก็คือทั้งหลายทั้งปวงมันอยู่ที่ว่า ไอ้ สองหมื่นสองพัน ล้านเนี่ย
ระบบสี่
เรามาสภาใช่ไหม
ลายสือไทย
ตรงนี้สิครับ นี่ยกเป็นตัวอย่าง
สองห้าสองหก
นอกจากนั้น สารชี้แจงว่า
ที่ระลึก
มันจะเป็นเนื้อหาเรื่องประชาธิปไตยนะ
ฉลองเจ็ดร้อยปี
อาจใช้ทองแดงหนักสิบหกตัน
อืม
ฮะ
พระกิ่ง
อร่อยยังไงพี่
สุขสำราญเจ็ดสอง
ทั้งอร่อย จบจบป้าแลคตาซอยซอย
พระราชวิสุทธิมุนีวัดราชบำรุง
รสชาติโดนประโยชน์ฟิน มีโอเมก้าสามหกเก้ามีไฟเบอร์
นี่
สามพัน มิลลิกรัม มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง
คิดไม่ได้เลยนะ
วัดราชนิยมสองห้าห้าหก
รัก ใจ ดี
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
มาไม้ไม้มีไม้อร่อยฉ่ำใจแผ่นเสียบไม้แท่นจานสติ๊กสับจึงถึงใจ
นี่หลวงพ่อแฉ่ง พระครูประชาธรรมนาถ ปีสองห้าห้าหก
อร่อยฉ่ำทุกไม้ ปลาแผ่น
เหตุเราก็มีขายนะคะ
นี่หลวงพ่อแฉ่ง
ประกันรถคน
กับอาจารย์ปี
บ้านซื้อได้ที่ประกันติดโลก
ที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพ
กต ประเด็นสุดท้ายสักนิดหน่อย
ค่ะ
รายละเอียดเดี๋ยวยกยอดไปในกรรมกรข่าวคุยนอกจอวันนี้กรุณาอย่าพลาด
พระครูกิติสารคุณ ปีอุลีลักษ์วัดราชนิยม
เพราะเมื่อวานนี้ไม่หนำใจ
ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าสี่เก้า
เอาคนที่ได้เนื้อได้หนังเป็นใครไม่ได้หรอก
คุณหมอคุณหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดา
นี่
ถูกไหม
ค่ะในกรรมาธิการ
อ่าเราจะฟังกัน
มาตรฐานนะมันไม่มีอยู่
วัดท่าซุง
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วได้คิดไหมว่าถ้าเกิดไปทำอะไรโครงสร้างเขาออกแบบมายังไง
อำเภอบางไทร
จะกระทบโครงสร้างไหมได้ปรึกษากับทีมออกแบบ
นี่
ไม้ตานะตำบลไม้ตา
หรือยัง ขอให้เคารพงานของเราด้วย
หลวงปู่หุ่น
แสนจะร้อนใจ
จังหวัดอยุธยา
ขณะที่ก็ต้องติดตามเรื่อง ดี เอส ไอ ถูกไหม
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวตามไม่ใช่กกต
สองห้าสองหนึ่ง
กกตหมายเรียก
ผมย้อนกลับมาเรื่อง
เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มาตัด
ไม่รู้หลวงพ่ออะไร
อ่า
ในบริเวณฉากหลังทั้งหมดนะครับ ซึ่งต้องใช้บรอนซ์ทั้งหมดเนี่ยประมาณ
หนักอึกเลย
สิบหก ตันนะครับ ในการที่ทำเป็นฉากหลัง
หนักเลยนะ
แล้วก็มี story เรื่องราวของตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าจนถึงปัจจุบัน
น่าจะเป็นทองเหลือง
เอ่อว่าห้องประชุมอะครับ
หลวงพ่อโสธรมั้ง
คือถ้าท่านจะออกแบบอะไรท่านให้สมาชิกดูก่อนได้ไหมฮะ คือผมมองว่าห้องประชุมนะครับ ยิ่งมีอะไรให้
ทอดพระราชพิธี
วัดแคนอกจังหวัดนนท์นะ
พืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
สองห้าหนึ่งแปด
แล้วก็สุดท้ายผมอยากจะนำเสนอเรื่องนี้
ที่ระลึกในงาน
บิลเกต
ทอดผ้าป่าสามัคคี
มหาเศรษฐีชื่อดัง ประกาศบริ
ช่วยเหลือต่างประเทศของรัฐบาล
หลวงพ่อเชียงแสนวัดแคนอก
นี่ฮะท่านผู้ชม เป็นข้อที่น่าสน
วัดพันศรีอุทัยธานี สองห้าสองศูนย์ หลวงพ่อเสน่ห์ ครบรอบเก้าสิบปีสองห้าสี่แปด หลวงพ่อแฉ่งฐานังกโลวัดราชนิยม
ขวัญประจำปีพุทธศักราช
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ
สำหรับพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนั้นเป็นพระราชพิธีสำคัญนะครับจัดขึ้นเพื่อบำรุงขวัญชาวนาและเกษตรกรทั่วประเทศกำหนดจัดขึ้นในเดือนหกของทุกปีอันเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะเริ่มต้นการเพาะปลูกครับ
สร้างอะไรเนี่ย
นอกจากนี้นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เป็นต้นมาคณะรัฐมนตรียังได้มีมตินะครับให้วันพระราชพิธี
เนี่ยหลวงพ่อคูณนะ